สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอนครับ วันนี้ตามคำเรียกร้องของ ใครหลายๆคนครับ เพื่อนแอดเฟซมาเป็นเพื่อนกันแล้วก็แชทมาสอบถามกันว่าที่บ้าน มีการรับมือกับการ ปลูกโคโลคาเซีย และบอนสีในหน้าร้อนอย่างไรบ้าง วันนี้รวบรวมดูแล้วได้สักประมาณ8ข้อครับ จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้รับชม กันครับเพื่อเอาไปปรับปรุงหรือเอาไปดัดแปลง ในสวนหรือในบ้านของท่านได้ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนครับ แดดแรงมาก ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงช่วงบ่ายแดดแรงจริงๆต้นไม้จะมีอาการเขาเรียกว่า sunburn เนาะ เป็นอาการที่ใบจะไหม้ครับโดนแดดแดดมากๆแล้วก็จะเหี่ยวจะเฉาลง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้อแรกคืออะไรครับ ไป ครับข้อที่1การรดน้ำในช่วงหน้าร้อนต้องรดน้ำให้ถึงนะครับ คือให้ชุ่มให้ฉ่ำเลยเพราะว่า ระหว่างวันการเผาไหม้ของแสงอาทิตย์จะทำให้น้ำ แห้งไว การรดน้ำในหน้าร้อนจึงจำเป็นต้องลดให้ชุ่ม ให้มากพอ ระหว่างวันที่เขาจะ ไม่ร้อนและไม่แห้งจนเกินไป เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันครับ ข้อที่2เราต้องหาวัชพืช มาคลุมหน้าดินไว้ ป้องกันการระเหยของน้ำ เช่นต้นนี้ครับผมก็เอากาบมะพร้าวเนาะ คลุมหน้าดินเขาไว้ เพื่อให้เขาได้ชุ่มชื่นได้ตลอดทั้งวัน มีประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับการคลุมหน้าดิน ป้องกันรากร้อนด้วยแล้วก็ป้องกันการระเหยของน้ำด้วย ครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้อ3กันครับว่าคืออะไรครับไป ข้อ3ครับ การรดน้ำในช่วงเย็น ส่วนมากแล้วคนที่จะปลูกต้นไม้เนาะก็จะใช้น้ำประปาในการรดนะครับ น้ำ ระหว่างวัน ถ้าบ้านท่านท่อน้ำฝังไม่ลึกหรือลอยอยู่บนดิน จะทำให้น้ำในท่อหรือน้ำค้างสาย ร้อนมากนะครับก่อนรดในช่วงเย็น ให้เปิดน้ำทิ้งหรือเอามือลองดูก่อนว่า น้ำร้อนอยู่ไหม หายร้อนหรือยัง เพื่อป้องกันต้นไม้น็อกนะครับ โดนใบใบก็ไหม้โดนโคนต้นต้นก็น็อกเลย อันนี้สำคัญมากนะครับเรื่องน้ำร้อนเนาะระหว่างวันอย่างช่วงเช้าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่ากลางคืนมันไม่ได้โดนแดดอยู่แล้ว ลดได้เลยส่วนช่วงเย็นต้องดูให้ดีครับว่าน้ำ ร้อนอยู่หรือเปล่าก่อนที่จะลดเขาไปครับเดี๋ยวเราไปดูข้อ4กันครับ ข้อ4ครับ ในช่วงหน้าร้อน ไม่ว่าจะเป็นหนอนเพลี้ยแมลง จะออกหากินเยอะมาก เราจึงจำเป็นต้องหมั่นดูครับว่า มีหนอนมีเพี้ยตัวไหนมาทำร้ายต้นไม้เราบ้างเช่นเจ้า ต้นนี้ครับ แบล็คโคล ดูผม พลาดไปวันเดียวดูใบครับตากล้องมาดูใบ หนอนกระทู้เล่นเกลี้ยงเลย อันนี้แค่วันเดียวนะครับที่ผมติดธุระเนาะไม่มีเวลาดู เล่นซะเกือบตาย อย่าลืมครับหมั่นดูแลหนอนเพี้ยในช่วงหน้าร้อนให้ดี ครับต่อไปข้อที่5เดี๋ยวเราไปดูครับว่าคืออะไรไปครับข้อที่5ครับ การวางกระถางต้นไม้ในหน้าร้อน ถ้าต้นไม้เราไม่ได้ลงดินปลูกในกระถางเช่นนี้ ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งครับตรงที่ว่า เราสามารถเคลื่อนย้ายเขาได้เช่นต้นโมจิโต้ต้นนี้ครับก่อนหน้านี้ผมว่าตั้งกลางแดดเลยเนาะโดนแดดทั้งวันเลยจนทำให้ใบเขา มีการ sunburn ครับนี่ครับ ผมจึงย้ายเขาเข้ามาอยู่ในร่ม ให้โดนแดดช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายจะไม่โดนแดดมาก เพื่อลดอาการ sunburn ของเขาและเขาจะไม่เหี่ยวไม่เฉาครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้อ6ครับว่าคืออะไรครับไปเรามาถึงข้อที่6กันแล้วครับ ในช่วงหน้าร้อน ต้นไม้ จะคายน้ำ เป็นปกติอยู่แล้วครับไม่ว่าหน้าไหนเนาะ ในช่วงกลางคืน เจ้าโคโลคาเซียจะคายน้ำเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งพอถึงกลางวันแล้วอ่ะถ้าเขาคายน้ำมากจะทำให้ต้นไม้เขาอ่ะมีอาการขาดน้ำได้ เราจึงควรตัดแต่งใบ เพื่อลดการคายน้ำของเขา เช่นตัวนี้ครับ ใบเยอะมากแล้วเดี๋ยวผมตัดแต่งก่อน ตัดไปเลยครับไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวเจอหน้าฝนก็กลับ มาแน่นอนใบสวยๆเดี๋ยวผมจะตัดใบเดียวครับต้นนี้อย่าลืมครับ ตัดใบเพื่อลดการคายน้ำของเขาด้วย ไปครับเดี๋ยวเราไปข้อสุดท้ายกันไปครับเรามาถึงข้อที่7แล้วครับซึ่งเป็นข้อสุดท้ายเนาะ ที่ เราจะแนะนำกันวันนี้ก็คือการทำร่มบังแดดในกรณีที่ เราเอาต้นเขา ลงดินไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ในกรณีนี้บ้านผมจะไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับเพราะว่าที่ผมปลูกตอนแรกเนี่ย ฝั่งเนี้ยอาตากล้องแพนให้เขาดูหน่อยครับ จะมีไม้ใหญ่ คอยบังแดดช่วง บ่าย ให้ผม ก็เลย ไม่จำเป็นต้องทำร่มบังแดดให้เขาแต่ถ้าบ้านใคร เอาลงดินแล้วไม่สามารถเคลื่อนย้ายเขาได้และไม่มีร่มเงาแบบนี้ แนะนำนะครับให้ทำร่มบังแดดให้เขาหน่อย สงสารเขาครับเราปลูกเขาแล้วเนาะดูแลเขาแล้ว ต้องดูแลเขาให้ถึงที่สุดนะครับ สวยไหมครับเลมอนลาม ครับผมและนี่คือ7ข้อ ที่เราควรทำ ในการปลูกโคโลคาเซียบอนสีในหน้าร้อนครับ ฝากแชร์ฝากกดไลค์กันด้วยครับประโยชน์ดีๆแบบนี้จะได้ถึงคนอื่นด้วย โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง บ้านคนมือบอนด้วยนะครับ ใกล้ถึง1,000 ซับแล้วสำหรับแฟน กับคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปบ่อยๆแหมลิ้นพันกันยังไม่ได้น้ำมาตูม ใครเข้ามารับชมคลิปบ่อยๆ เตรียมตัวรับต้นไม้จากผมได้เลยครับ รอคลิปนั้นลงเมื่อไหร่ ใครเข้ามาคอมเมนต์5ท่านแรกแจกต้นไม้ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ